สวัสดีครับ มาพบกับกบมะพร้าวใหญ่อีกแล้วครับเฮ้ยมันเยอะไปเปล่าอาจารย์ <laughs> เล่นโลกเลยแถว อาจารย์กูแน่นอน ไปแล้วครับอาจารย์เขาก็ขึ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชม รับชมอยู่ เลยขึ้นไปแล้วครับ ถึงยอดแล้วครับ สวัสดีครับยามเช้าอากาศดีๆลมพัดเย็นๆนะครับ มาพบกับกบมะพร้าวใหญ่นะครับมารับชมกันว่าเท่านี้จะได้สักกี่ลูกกี่ใบ สวยงามไหมสวัสดีครับ นี่ครับ อาจารย์ได้ขึ้นไปแล้วนะครับถึงยอดแล้ว ครับเป็นไงครับเอฟเฟกต์ไม่ต้องลอยลงมาหนึ่งใบนะครับ กำลังรื้อทางอยู่ครับ ตอนนี้ค่อนข้างเอ็นครับแต่เอ็นถึงฝั่งนู้นแล้ว นะครับ ใกล้ถึงฝั่งนู้นแล้วท่านผู้ชม ถ้าปีหน้านะควรถึงเลย โอ้ยอาจารย์ เหนียวฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ กูฮาเลยอะนะครับอาจารย์ก็ตัดทางครับลูกแมวก็เล่นทางเลยครับท่านผู้ชม ต่อไปเราต้องซื้อทางกลับไปด้วยมั้งนะครับลงมาทั้งทางแล้วท่านผู้ชม โอ้โห ต่อไปเราซื้อทางกันแล้วครับ เอาไว้ทำไอ้นี่อะไรแทนจาก
ไปเหลาทำไมพลาด
มีเราก็จะขึ้นไปแกงคั่วไก่ครับโอ้โหจะพอไหมครับตอนนี้ แกงคั่วไก่ครับ มันใช้ฟาร์มมะพร้าวเยอะ เขาต้องมัน อาจารย์ได้ขึ้นอยู่บนยอดแล้วครับ ชักกระดึกกระดึกกระดึกครับท่านผู้ชม โอ้โห ถ้าจะหลับไปแล้ว เอาลงมาโลกแล้วครับ ของโลกของโลกครับ กระดึบกระดึบกระดึบครับ แรงเงียบๆครับจะขาดแล้วครับ รอลุ้นกันครับว่าจะสำเร็จไหม เข้าไปป่าลำเอียกเลยครับท่านผู้ชม จะหาเจอไหมนะ ข้างหลังอาจารย์กันนะตรงหัว อาจารย์ ของหัว เฮ้ยช่างมัน เอาลงมาก่อน มันไปแล้วทำไงได้ อย่างนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแหมมีการเป็นห่วงอีกไปฝั่งนู้นแล้วมันไปแล้วแหมเอาลงมาก่อน เอาลงมาเลย
ไม่ทันแล้ว
มันรู้ทันแล้ว มีการเป็นห่วงคนเก็บอีกกูฮา
ไม่ต้องห่วงแล้วมันไปยันนู่น ไปยันไหนนะ
เพิ่งจะเป็นห่วง โอ้โหมีการแทงด้วยครับชึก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  โอ้ แน่นอน มีงัดด้วยครับ มีดเขาแน่นอน ลงมาทั้งเครือเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยามเช้าเช้า